สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับข่าวนี้นะครับถือได้ว่าเป็นข่าวดีมาลุ้นกันครับแต่ว่าได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับในส่วนของการนำเสนอนายกแจกเงินเพิ่ม 3,000 บาทหนุนคนละครึ่งนะครับซึ่งสภาหอการค้าไทยเนี่ยนะครับจะยื่นหนังสือให้ท่านนายกรัฐมนตรีนำไปพิจารณานะครับซึ่งข้อมูลข่าวสารนี้นะครับรายงานข่าวจาก PPTV ลงข้อมูลเอาไว้ดังนี้ครับลุ้นคนละครึ่งอีก 3,000 บาทสภาหอการค้าจ่อยื่นสมุดปกขาวให้นายก สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยจัดสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ 39 ในหัวข้อคอนเทนต์ The Dot Design The Future รวมพลังสร้างสรรค์อนาคตเพื่อเตรียมพร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจในอนาคตโดยช่วงหนึ่งนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ระบุว่าหลังไทยเปิดประเทศเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาภาพรวมเศรษฐกิจไทยเริ่มดีขึ้นโดยรัฐบาลได้เตรียมความพร้อมสำหรับแผนฟื้นฟูและพัฒนาเศรษฐกิจทั้งในระยะสั้นและระยะยาวไว้แล้วขณะที่นายสนั่น อังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยกล่าวว่าหนี้ครัวเรือนที่อาจส่งผลกระทบต่อการใช้จ่ายของประชาชนรวมถึงรัฐบาลควรเร่งการปลดล็อกเรื่องแหล่งเงินทุนให้กับผู้ประกอบการเช่น โครงการพักทรัพย์พักหนี้ รวมถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยมาตรการต่างๆเช่นโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ที่ยังมี การใช้ไม่เท่าที่ควรนักนะครับต้องปรับเงื่อนไข รวมถึงโครงการคนละครึ่งที่เสนอให้ขยายวงเงินอีกคนละ 3,000 บาทเพื่อให้มีเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ 90,000 ล้านบาทเป็นต้น สำหรับการประชุมในวันนี้นะครับจะมีการระดมความคิดเห็นจากเครือข่ายสภาหอการค้าทั่วประเทศเพื่อจัดทำข้อเสนอแนะมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆโดยรวบรวมเป็นสมุดปกขาวเสนอให้นายกรัฐมนตรีและหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องนำไปพิจารณาดำเนินการต่อไปซึ่งตามกำหนดการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเดินทางมารับสมุดปกขาวที่สภาหอการค้าในวันพรุ่งนี้ด้วยตนเองนี่คือในส่วนของข้อมูลจาก PPTV นะครับนำเสนอข้อมูลข่าวสารนะครับซึ่งก็ลงคอลัมน์ข่าวนะครับแอดมินก็นำมาชี้แจงให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบ ทีนี้นะครับสำหรับในส่วนของการยื่นเสนอนี้นะครับก็คือสภาหอการค้าไทยเนี่ยนะครับยื่นให้ทางนายกรัฐมนตรีรับทราบแล้วก็อยากจะให้นำเข้าครม.ปรึกษาหารือกันเพื่อที่จะเคาะมาตรการคนละครึ่งเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับก็คือช่วยให้อีก 3,000 บาทต่อคนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะครับเรื่องนี้นะครับจะได้หรือไม่ได้ตามหอการค้าไทยยื่นหรือไม่นั้นอยู่ที่ทางคณะรัฐมนตรีจะเป็นผู้พิจารณานะครับเพราะว่าหอการค้าไทยก็เคยยื่นเสนอเรื่องนี้ไปนะครับจาก การเพิ่มคนละครึ่ง 3,000 เป็น 6,000 ก็ไม่ได้ผลนะครับก็คือทางคณะรัฐมนตรีก็ไม่ได้เพิ่มให้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องมาดูกันต่อนะครับทางหอการค้าไทยก็อยากจะอัดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับทางคณะรัฐมนตรีจะว่าอย่างไรนี่เป็นการเสนอหารือเข้าคณะรัฐมนตรีให้พิจารณานะครับไม่ได้เป็นการแจกเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีทั้งได้กับไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นในช่วงของกระบวนการหารือนำเสนอนะครับได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงก็ขอให้ท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารนี้ได้เข้าใจไม่ได้ตีความหมายไปเองว่าเขาจะแจกเพิ่มอีก 3,000 อย่างนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าตรงนี้ต้องผ่านกระบวนการเกี่ยวกับเรื่องของการ คัดกรองต่างๆนะครับการพิจารณาต่างๆเรื่องของกรอบวงเงินอะไรต่างๆด้วยนะครับถ้ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับเขาก็ต้องมีเหตุผลออกมาว่าทำไมไม่ได้นะครับแต่ถ้าสมมติว่ามันได้นะครับก็คือ รอนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าเรื่องนี้จะผ่าน เกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการพิจารณาหรือไม่นั่นเองครับติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันต่อไปครับสำหรับเนื้อหาข่าวสารนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ